Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เอ๋ในช่องเล่าเรื่องรถอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้พี่เอ๋จะพาเพื่อนๆครับ มาเจาะรายละเอียดในตัว BYD Seagull ที่อยู่ในจักรวาลของ Ocean ของรถของเขานะครับ และคันนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวมาหมาดที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เมื่อปีที่แล้ว เราได้พาทุกคนไปดูมาชะโงกชะโงกนะครับ แต่ในคลิปนี้พี่เอ๋จะพาทุกคนครับมาเจาะรายละเอียดกันเลยครับ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
และถ้าเทียบมิติตัวรถนะครับในตัวของ BYD Seagull หรือนกนางนวลคันนี้นะครับมิติตัวรถของเขานะตั้งแต่กันชนหน้ากันชนหลังนะครับความยาวอยู่ที่ 3,780 มิลลิเมตรความกว้างอยู่ที่ 1,715 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตรเท่านั้น และระยะฐานล้ออยู่แค่ 2,500 มิลคราวนี้ถ้าเทียบในตัว Seagull นี้กับในตัว Dolphin จะมีความยาวอยู่ที่ 4,150 มิลลิเมตรนะครับถ้าถามว่าแตกต่างจากในตัวของ Seagull ไหมเยอะเหมือนกันเพราะ Seagull แค่ 3,700 นะครับและความกว้างของตัว Dolphin อยู่ที่ 1,770 มิลลิเมตรและความสูงอยู่ 1,570 เท่านั้นนะครับและระยะฐานล้อในตัวของ Dolphin อยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตรเท่ากับว่าในรถรุ่นนี้ฐานล้อหายไปถึง 20 เซนเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เรามาดูดีไซน์ด้านหน้าครับตัวรถเนี่ยถูกออกแบบมาต้องบอกว่าเป็นรถ city car จริงๆนะครับดูชุดโคมไฟด้านหน้านะครับที่จะมาเป็นแบบมีไฟ daytime มีไฟแบบโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับมีมาให้ คราวนี้ตัวกันชนนะครับไม่มีเรื่องของไฟ fog lamp มานะครับการออกแบบก็จะดูมาเป็นแบบแนว modern สักหน่อยหนึ่งกล้องด้านหน้าไม่มีนะครับเราจะเห็นว่าในตัวชุดกระจังหน้าเห็นไหมครับมาเป็นแบบสีดำด้าน air curtain ไม่ต้องมีนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเล็ก city car คราวนี้เมื่อเรามามองด้านบนนะครับเราจะเห็นว่าตัวกระจกนะครับ บังลมด้านหน้าพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนมีเหลือแค่ก้านเดียวเท่านั้นนะครับเป็นก้านตรงกลางเท่านั้นและเมื่อมาดูด้านข้างของตัวรถครับเราจะเห็นนะครับว่าความกระทัดรัดและ overhang ของรถมันสั้นมากดูระหว่างกันชนกับล้อนะครับต้องบอกว่าแบบนี้เนี่ยการขับขี่มันน่าจะดีขึ้นเลี้ยวสะดวกและมันมากขึ้นนะครับแต่ล้อไม่ได้ใหญ่มากนะล้อเล็กๆนะครับขนาดอยู่ที่นะครับ175 55 R16 คือหน้ากว้างยางก็เล็กด้วยนะแล้วก็แก้มยางเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย55 เองนะหลิงหลงด้วยนะครับช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นแบบ MacPherson strut นะครับล้อขนาด 16 นิ้วจานดิสเบรกก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ไม่น่าเชื่อว่านี่ล้อ 16 นะครับพอมาดูกับตัวรถแล้วดูล้อเล็กไปเลยนะฮะอ่ะชุดตกแต่งด้านข้างนะครับก็มีซุ้มล้อนะครับซีลสีดำด้านแบบนี้ และจุดชาร์จนะครับอยู่ทางด้านขวา แต่ว่าอันนี้ยังเป็นของที่ประเทศจีนเขาอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบไททูบ้านเรา ก็รอเอานะครับ นี่เอามายั่วน้ำลายเพื่อนๆ ยั่วน้ำลายคนไทยให้รู้สึกว่าอยากได้นะฮะนี่แล้วเรามาดูด้านข้างของตัวรถ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่มีเรื่องของกล้องเลยนะครับ รอบคันก็ไม่มีด้านข้างรถก็ไม่มีนะครับ และ ตอนนี้ก็บอกว่านะครับพวงมาลัยไม่ได้อยู่ข้างนี้เป็นพวงซ้ายนะครับ แล้วขออนุญาตเปิดดูภายในนะครับ ความคุ้นชินเราต้องเปิดข้างขวาใช่ไหมแต่ว่าไม่เจอที่นั่งขับ เราจะเห็นว่าการออกแบบของเขานะครับ ดูรถรุ่นนี้นะ เรื่องของความเงียบน่าจะยากแล้ว เพราะเราจะเห็นว่าซีลยางด้านข้างตัวรถไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเรื่องของซีลยางเลย มีด้านบนหน่อยเดียวนะครับ และด้านล่าง ก็ไม่มีแน่นอนครับ เชื่อว่าเสียงรถนี่ไม่น่าจะเงียบ แต่เราจะมีซีลยางอยู่ในกรอบด้านในมาให้เห็น แล้วก็ตรงบังโคลนหน้านะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ จะมีคล้ายๆเหมือนแผ่นโฟมเล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดแน่นเหมือนกับในตัวรุ่นพี่ที่เป็นในตัวของโดฟินคราวนี้ไม่มั่นใจเรื่องของเสียงเลยนะครับ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ย รถส่วนใหญ่จะต้องมียางด้านข้างใช่ไหมคันนี้ไม่มี และเมื่อเรามาดูในประตูหลังกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อเราเปิดประตูออกมาปุ๊บเหมือนกันครับ เราจะไม่มีซีลยางด้านตรงกลางของตัวรถมาให้เลยนะครับ หนักใจเลยแน่นอนว่าคันนี้เสียงเนี่ย ทำไงดีเนี่ยนะครับ โดยราคาของคันนี้นะครับจะอยู่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาท วางน่าจะอยู่ในเรทนี้นะครับ แต่ถ้ามีตัวรุ่นเริ่มต้นที่ถูกกว่าก็น่าจะดีนะครับ แต่เราจะเห็นว่าการเก็บเสียงของรถรุ่นนี้ น่าจะเหนื่อย แต่ว่าด้านล่างตรงนี้มีขอบยางมาให้นะครับ ก็คือจะลดเสียงน้อยจากพื้นถนนขึ้นมาแทน อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราน่าจะดูจากตรงนั้น แต่ตัวประตูเนี่ยแทนที่จะมีซีลยางเหมือนรถทั่วไปไม่มีนะครับ นี่ก็จะมีมาแบบนี้ และตัวรถด้านหลังนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ตัวล้อไซส์เดียวกับด้านหน้า แต่สิ่งที่เราได้มาคือได้ระบบดิสเบรกมา 4 ล้อนะครับ ด้านหลังก็น่าจะเป็นแบบ torsion beam นะครับ เป็นคานแข็งนะครับให้มานะครับ แล้วก็ในตัวซุ้มอุโมงค์ล้อเนี่ยมีแผ่นพลาสติกนะครับบังไว้อยู่ แล้วก็ด้วยตัวรถที่ถูกออกแบบมาเป็นแบบ overhang ที่สั้น เห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยตัวกันชนก็อยู่ตรงนี้ การขับขี่หรือการเลี้ยวน่าจะทะมัดทะแมงมากขึ้น คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันครับ เมื่อเราดูด้านท้ายของตัวรถเราจะเห็นนะครับว่าด้านบนออกแบบมาเป็นแบบสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แต่ในไฟท้ายของเขาถูกออกแบบมาได้ทันสมัยหวือหวามากนะครับ จะมีเส้นคาดตั้งแต่ด้านซ้ายไปจรดขวาเช่นกัน ตัวไฟเบรกด้านล่างจะมีพิกเซลนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอยมีมาให้ครบถ้วน และการออกแบบของเขาด้านหลัง ต้องบอกแบบนี้นะครับ กระจกบานหลังของเรา ไม่มีในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนอีกแล้วนะครับ ประเทศจีนเขาไม่ชอบเรื่องของที่ปัดน้ำฝนเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็จะไม่มีมาให้ เราก็ไม่รู้ว่าจะมาในอนาคตหรือเปล่า แต่คิดว่าอาจจะไม่มี และเมื่อเปิดฝาท้ายครับ ฝาท้ายไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้า กดและงัดขึ้น มีโช้คมาให้ 2 ตัว ก็จะเปิด เองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับมีที่จับดึง ซึ่ง ในรุ่นนี้มีเมื่อกี้นี้นะครับเราได้ทำคลิปรีวิวในตัว EX30 ไปไม่มีที่จับตรงนี้อันนี้มีให้นะครับแล้วเรามาดูด้านท้ายซึ่งออกแบบมาในสไตล์รถแบบแฮชแบ็กนะครับคือ5ประตูท้ายก็จะมีในเรื่องของช่องเก็บของนะครับตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้นะมันไม่มีที่ให้เราดึงพรมขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ในตัวเบาะด้านหลังนะครับเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับเราสามารถดึงขึ้นนะครับแบบนี้อึ๊บและพับไปไม่แฟตนะครับมันจะมีความรู้สึกที่นี่มี step นะ ขึ้นมาอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าในรุ่นนี้ไม่ได้มีการพับแบบ50นะ50 40หรือ60 40นะครับ ไม่มีเอาล่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนมาดูตัวกันชนด้านล่างแต่เราจะเห็นนะว่าด้านหลังมีเซ็นเซอร์นะครับ parking sensor มาให้3จุดสินี่มีตรงกลางมาให้อีกจุดหนึ่งแต่ด้านล่างถูกออกแบบเป็นแผง diffuser นะครับสีดำพร้อมกับไฟนะครับ fog lamp ด้านหลังมาให้ มีแผ่นทับทิมมาให้ก็ถูกออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับในด้านหลังแบบนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับและเมื่อเข้ามาดูภายในครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมีดีไซน์ modern ซะหน่อยหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่ามีการชั้นเชิงนิดนึงในตัวของพวงมาลัยนะครับเป็น D shape ต้องบอกว่าพอเราได้สัมผัสรถจีนในงาน Motor Show นะครับเราจะเห็นเลยว่าพวงมาลัยส่วนใหญ่ของรถจีนจะมาในสไตล์แบบ D shape แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันปุ่มนะครับมาให้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาก็ถือว่าครบถ้วนนะครับในเรื่องของเสียงหน้าจอมีมาให้นะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยมี Cruise Control นะแต่ไม่ได้เป็น Adaptive และหน้าจอนะครับสามารถที่จะกด หมุนเปลี่ยนได้เหมือนรุ่นพี่ไอ้นี่แม่งเจ๋งดีแต่ว่าหน้าจอที่เราเห็นแบบนี้นะครับเรายังตอบไม่ได้นะครับว่าหน้าจอของเขาไซส์อยู่ประมาณสัก9นิ้วหรือ10นิ้วนะครับอันนี้ข้อมูลไม่มีจริงๆแต่ถ้าใครรู้ข้อมูลพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยและมาหน้าจอที่เป็นหน้าจอ display นะครับขนาดแบบ7นิ้วเนี่ยอย่างที่เห็นนะเดาว่า7ละกันนะครับก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันหน้าจอตัวหนังสือแต่มันเล็กไปซะหน่อยนึงนะครับแต่ก็โอเคพอได้อยู่คราวนี้ในเรื่องของเกียร์จุดหนึ่งที่เราพยายามมองหาอยู่นะครับในเรื่องของคันเกียร์คันนี้เนี่ย ไม่เห็นครับไม่ได้อยู่ตรงเกียร์คอแต่ <laughs> เกียร์เขาเป็นเหมือนในตัวของโดฟินนั่นก็คือเกียร์จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับที่เราสามารถจะปรับนะครับเลื่อนขึ้นบนถอยหลังลงล่างเป็น D นะครับอันนี้จะเหมือนในตัวดอลฟินเลยนะครับและเราจะมาดูนะครับในเรื่องของคอพวงมาลัยสามารถทำอะไรได้บ้าง ปรับสูงต่ำได้ปรับเข้าออกได้4ทิศทางอันนี้ดีมากๆนะครับก็ถือว่าให้มาดีมากและเรามาดูเปิดฝากระโปรงด้านหน้าแบบนี้นะครับนี่ตัวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าและ คันเร่งเบรกมาให้ที่พักเท้าขนาดใหญ่เลยนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่านี่คือพวงซ้ายเราจะเห็นที่พักเท้าใหญ่มากแต่เพื่อกลับข้างมาเป็นพวงขวาเราอาจจะเห็นที่พักเท้าเล็กนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเอามาให้ดูเราจะเห็นว่าการออกแบบทีมของเขานะครับคันนี้เป็นสีดำฟ้าฟ้าและมีสีตัวรถเข้ามาแซมอยู่ที่ช่องแอร์อันนี้ดีแล้วเราจะเห็นว่าเขียนว่า BYD Design นะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจปุ่มสตาร์ทรถ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับและเมื่อเรามองด้านข้างนะครับเราจะเห็นการออกแบบของเขาถ้าถามว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าเข้ามาไทยใครคือคู่แข่งแน่นอนครับในงานนี้เจ้า Lumin น้องน้อยจากค่ายดีพอลก็มาเปิดตัวให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าเป็นยังไงน้องง่วงของเราแต่สำหรับคันนี้นะเจ้านกนางนวลเนี่ยกินขาดหมดเลยแล้วก็ตรงกลางของคอนโซลนะครับจะมีในเรื่องของ Wireless Charger มาให้เฮ้ยเห็นไหมและชาร์จได้เลยเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วว่าชาร์จ บางคันนี่เราวางแบบนี้ยังไม่ชาร์จเลยนะไอ้คันนี้นี่แม่งเจ็บจริงดูดีช่องวางแก้วน้ำมีมาให้2ช่องนะครับตรงนี้นะครับแต่ที่เท้าแขนนะครับมีมาให้แต่ไม่มีที่เก็บของนะครับและตัวการออกแบบคอนโซลกลางของเขาก็ทำเป็นเหมือน double layer ก็คือจะมีที่เก็บของด้านล่างมาให้ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาฟังก์ชันหน้าจอตรงนี้ก็เหมือนกับเจ้าโดฟินนะครับที่มีมาให้นะครับ hard switch ต่างๆมีมาให้และจอที่สามารถ flip ได้แบบนี้เหนือนะครับก็มาเหมือนในสไตล์รุ่นพี่เขาเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเรา touch ต่างๆของหน้าจอคนแก่อย่างพี่เอ๋ครับมีความรู้สึกว่าฟอนต์เล็กอีกแล้วครับถ้าเหมือนในโดฟินจะดูดีมากเลยมันจะใหญ่นะอันนี้ดูเล็กไปแต่ก็แน่นอนครับตามไซส์รถถ้าคันนี้เป็นเด็กวัยรุ่นขับ หรือใช้มันก็น่าจะเหมาะคราวนี้เรามองดูด้านบนนะครับการออกแบบตกแต่งด้านบนเนี่ยมากับตัวผ้านะครับสีดำซึ่งทำให้ตัวรถดูโอเคมากขึ้นนะครับมันดูพรีเมียมขึ้นหน่อยแล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบป๊อกแป๊กนะระบบเซ็นเซอร์ไม่มีมาให้นะครับแต่เราจะสังเกตอะไรไหมครับไฟบนเพดานเป็น LED มาให้แต่ไม่สามารถจะกด touch แบบนี้ได้นะครับอันนี้ไม่มีอันนี้น่าจะหยิบยืมรุ่นพี่เข้ามาเหมือนกันเพราะว่าปุ่มต่างๆที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นในเรื่องของกระจกซันรูฟในนี้ไม่มีมาคราวนี้เรามาดูที่บังลมนะครับบังลม มีไฟให้เฮ้ยเจ๋งว่ะนะครับในราคานี้นะอย่างที่บอกครับ 500,000 ไม่เกิน 600,000 คันนี้มีตายแน่ถ้ามาจริงนะครับมีไฟให้ด้วยออปชันนี่เหนือแต่คราวนี้ถามว่า sizing ของเขาที่กว้างอยู่ที่ 1,770 กว่ามิลลิเมตรเนี่ยกว้างไหมแน่นอนครับถ้าเรานั่งผู้ใหญ่2คนหัวไหล่เราไม่ต้องกลัวชนกันอันนี้ถือว่าได้เลยนะครับดูโอเคมากๆเมื่อเราเข้ามานะครับเราจะเห็นนะครับว่าตัวเบาะเองเนี่ยในคนขับเนี่ยจะให้เป็นเบาะไฟฟ้ามานะครับปรับเลื่อนได้แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนี่คือระดับเดี๋ยวเราดูปรับนะตามที่ไซส์เราขับนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังคราวนี้ในเบาะของคนนั่งเนี่ยไม่เป็นนะเบาะคนนั่งเป็นแบบ manual นะครับจะมีไฟฟ้าแค่เฉพาะคนขับเรามาดูนะครับปุ่มกระจกนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับมาให้เป็นแบบ one touch มาสำหรับคนขับนะครับและ ให้เป็น one touch สำหรับคนนั่งต้องบอกว่าโคตรเหนือไม่กักอีกแล้วนะครับแต่ตอนขึ้นล่ะตอนขึ้นเป็นแบบไหน ตอนขึ้นไม่ครับตอนขึ้นต้องเป็นแบบตามจังหวะมือเดี๋ยวเราลองดูนะครับตอนขึ้นตอนหน้าเนี่ยเป็นแบบ one touch เป็นออโต้มาให้นะครับแต่ตอนลงเนี่ยเบาะในตัวกระจกด้านหลังนะครับ ให้เป็นแบบ one touch เหมือนกันแต่ขึ้นนี่ตามนิ้วเรานะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในเบาะแถวที่ 2 กันนะครับพอเราเปิดประตูขึ้นมานะครับเราจะเห็นพื้นที่ของด้านหลังนะครับและมาดูตัวพนักพิงนะครับเราต้องบอกว่าองศาการที่เรานั่งอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับมันปรับไม่ได้และตัวเบาะเองเนี่ยการพับนะครับจะพับแบบชิ้นเดียวเลยนะครับไม่มีการแบ่งเป็นแบบ 60-40 เลยและก็การออกแบบไม่มีที่เท้าแขนมาให้นะครับความกว้างย้ำอีกนิดนึงนะครับอยู่ที่ 1,715 มิลนะครับเมื่อกี้นี้เราอาจจะพูดผิดไปถึง 1,770 แต่จริงๆเป็นแค่ 1,715 มิลนะครับมันไม่ได้กว้างมากแต่หัวไหล่ก็ไม่ได้ชนกันนะครับคราวนี้ที่เท้าแขนไม่มีทำไงล่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าด้านบนเรายังมีที่จับมาให้ครบถ้วนนะครับและเมื่อเรามองไปด้านหน้าเราจะเห็นว่าไอตัวรัด belt นะครับจุดยึด belt เนี่ยไม่สามารถปรับระดับได้นะครับจะ fix อยู่ตรงเสา B เลยนะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็แอร์หลังไม่มีอาศัยแอร์จากด้านหน้าอย่างเดียวและช่องเสียบ USB ด้านหลังก็ไม่มีนะครับมีช่องวางของด้านล่างอย่างเดียวเช่นกันนะครับก็ถือว่านะดูโอเคอ้อลืมบอกไป ตัวพนักพิงของเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้แล้วก็มีปักโลโก้ BYD มาให้นะครับก็ถือว่าโอเคล่ะนะครับก็ให้มาดีวัสดุนะครับหนังสัมผัสเนี่ยนะครับหรือฟองน้ำที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะครับมีความแบบนุ่มนะไม่ได้แข็งมากมายนะครับมีนุ่มคราวนี้เนี่ยคันนี้ก็เหลือเพียงแค่ว่าวิ่งจริงเนี่ยจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกครับเรื่องเสียงอาจจะเป็นที่กังวลสักนิดนึงเพราะว่าการซีลของยางต่างๆเนี่ยในตัวประตูมาให้เนี่ยมันไม่ค่อยมีกังวลในเรื่องของเสียงดังของตัวรถมากๆเหมือนกันแต่ว่าไว้เขาเข้ามาจริงจังเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันว่าเป็นยังไงอีกทีหนึ่งเอาล่ะเราไปสรุปสุดท้ายกันครับและเมื่อเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับเราจะเห็นตัวมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ของตัวรถนะครับมาอยู่ขนาดเล็กๆอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับถูกฝังเข้าไปอมอยู่กับตัวคอนโซลกลางนะครับเราจะเห็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาหรอกนะครับและเมื่อเรามองด้านบนของตัวฝากระโปรงเนี่ยจะไม่ได้มีฉนวนกันความร้อนมาให้นะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งคราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุปปิดท้ายกันอีกทีนะครับ โดยที่เราเห็นรถเล็กๆคันนี้นะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ 55 กิโลวัตต์อาวก็คืออยู่ในช่วง 75 แรงม้านั่นเองนะครับและคราวนี้ในตัว sizing ของเขานะครับตัวแบตเตอรี่ของเขาจะมีขนาดอยู่เพียงแค่ 38.8 กิโลวัตต์นะครับและระยะทางที่เขาวิ่งได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งได้ถึง 400 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจและรองรับการชาร์จนะครับระหว่างของ AC นะครับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ส่วนถ้าชาร์จ DC จะอยู่ที่ 30-40 กิโลวัตต์ฮาวนะครับก็เท่ากับว่าในรถรุ่นนี้นะเวลาเราจะชาร์จนะครับจะใช้เวลาได้ไม่ต้องนานมากนะครับเพราะว่าถ้าวิ่งเต็ม 40 กิโลวัตต์และตัวแบตเตอรี่ของเขามีขนาดเพียงแค่ 38 เองนะครับก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงก็น่าจะเต็มแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วนะครับมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้ BYD นำเจ้าตัว BYD Seagull คันนี้เข้ามาจำหน่ายเมื่อไหร่ยังไงแต่แน่นอนครับเห็นแบบนี้นะปีนี้ปี 2567 เราอาจจะได้เจ้า Seagull มาขับตอนช่วงกลางปีก็ได้ และราคาโดยประมาณนะครับ ไม่เกินนะครับอยู่ที่ 500,000 ถึง 600,000 บาท เกิน 600,000 ไปไม่ได้แล้วนะครับ ต้องอยู่ประมาณ 500,000 แน่ๆ แต่ว่าคราวนี้จะมากี่รุ่นจะยังไงติดตามกัน ใครชมมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันมานะครับ รู้สึกยังไงสำหรับเจ้าตัว BYD Seagull คันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถของเรานะครับ และที่สุดท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกวันครับ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ